ในบรรดาอุปกรณ์เสริมของกิจกรรมตกปลานะครับที่น้าหนวดอยากให้ทุกคนมีและคิดว่าหลายๆคนน่าจะมีแล้วแหละนะครับนั่นก็คือเจ้าที่วางคันเบ็ดเซตแบบนี้นั่นเองนะครับหนึ่งเซตเนี่ยมันจะมีมาให้ชุดบนกับชุดล่างลักษณะแบบนี้เลยนะครับก็จะใส่คันเบ็ดได้ทั้งหมดหกคันนะครับจัดวางดีๆเนี่ยออกมาในรูปแบบของความสวยงามในลักษณะแบบนี้เลยแล้วก็ใช้งานได้จริงด้วยนะครับตัวนี้ก็จะมีตัวแถบกาวมาให้นะครับไม่ต้องเจาะแบบน้าหนวดก็ได้ที่น้าหนวดเจาะก็เพราะว่าไม่ได้ย้ายไปไหนนั่นเองก็เลยเจาะเอาไว้ตรงนี้เลยละกันนะครับที่ใส่อยู่นี้นะครับคือคันเบ็ดหกคันที่ใช้งานจริงนะครับแล้วก็ใช้งานอยู่เป็นประจำด้วยก็สลับสลับใช้กันไปนะครับตัวรอกตกปลาเราก็สามารถประกอบกับคันเบ็ดได้เลยนะครับจัดวางดีๆนะครับเรียงความสูงความต่ำดีๆก็สามารถช่วยให้เราเนี่ยเรียงความเป็นระเบียบของตัวอุปกรณ์ตกปลาหรือว่าคันเบ็ดของเราเนี่ยได้เป็นอย่างดีหวังว่าทุกคนจะชอบนะไอเทมนี้มันมีเนื้อโฟมคอยประคองตัวคันเบ็ดไว้อย่างดีนะครับตัวร่องลักษณะแบบนี้เลยใครเคยใช้แล้วแชร์ประสบการณ์กับน้าหนวดหน่อยว่าซื้อไปแล้วกี่อันนะครับส่วนตัวน้าหนวดเนี่ยมีสองอันนะครับมีตรงนี้แล้วก็มีตรงนู้นอีกชุดหนึ่งนั่นเองนะครับไปหากันดูนะครับสำหรับชุดวางคันเบ็ดลักษณะแบบนี้